มีเวลาแค่นี้ครับผมเป็นคนไม่มีเวลา
โอ้ยเฮียโดนเล้าอีกแล้ว เฮ้ยวันนี้โดนมาเฮียคอย เวลาน้อยเนาะช่วงนี้
คุณหรือเปล่า เมื่อก่อนเห็นเคยบอกว่าต่อให้เวลาน้อยแค่ไหนแต่ผมก็ ให้คุณให้เวลาคุณตอนนี้มาบหันได้เวลาเลย
อะไรอะไรบอหันโบหูโบหูอะไร
อ้าวตัวบอกเมื่อก่อนว่าถึงต่อให้ตัวมีเวลาน้อยอ่ะ ตัวก็เอาเวลาทั้งหมดมาให้เฮาแต่ตอนนี้ยังแค่ปะหน้ากันยังบ่มีเลย
ก็ผมไม่ว่างไง
เออก็คุณไม่ว่างไงแล้วคุณจะมาบอกว่าเฮาเวลาน้อยหรือว่าเฮาไม่ว่างได้จะแด ฮะ
ก็คุณพูดเองอ่ะเมื่อกี้เป็นคนไม่มีเวลาคุณพูดเองเมื่อกี้
เออ เขาพูดเองแหละ
ใช่ไหม ก็คุณพูดเองผมก็ถามเนี่ย
เออ ถูก ตัวถูกทุกอย่างแหละ
ยิ้มอะไรบ้าตีบูติดเย่
ตอนแรก ไม่รู้แบบว่าก็ไม่ก็ดีใจแต่ว่ามันก็ตีหกทีอ่ะ บางคนเขาตีกันสามทีเองอ่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็ตีหกกันทั้งนั้นแหละครับมัน
เขาก็ตีกันหกหมดอะ
ใช่มันตีหกกันหมดแล้วครับ
ลูกเราตีสามทีเอง
ขอโทษนะคะอันนี้จะเป็น
อะไรมึงเป็นไรเนี่ยไอ้ตันมึงเป็นไร
โหโดนเล้า
เป็นไรน้อง
รายการ ขอสัมภาษณ์พิเศษสำหรับคู่รัก ช่วงที่จะถึงวาเลนไทน์นี้หน่อยนะคะ
ให้ผ่านปีใหม่ไปก่อนไหม
สวัสดีค่ะอันนี้ชื่ออะไร กันบ้างคะเนี่ย คุณผู้หญิงชื่ออะไรคะ
ชื่อเจสครับเจสสิก้า
คุณผู้ชายชื่ออะไรคะ
ชื่อตอบครับ
อันนี้คบกันมานานหรือยังคะเนี่ย
ครบอะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยังไม่ได้คบใช่ไหมล่ะคะ
ครบอะไรครับ
แล้วมี plan ว่าจะ ไปได้ไกลมากกว่าสถานีเอ้ยสถานะนี้ไหมคะ
สถานีเหรอรถไฟอะนะ
ไม่รู้ครับไม่รู้อนาคตครับ
ไม่เอาครับไม่อยากฟังไม่รู้คำตอบอยู่แล้วครับ
แล้วปีใหม่นี้ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนกันคะเนี่ยสำหรับคู่รักในช่วงนี้
โอ้โหมึงจะถามทำไมมึงก็นัดกับกูให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ขอโทษนะคะคุณผู้หญิงเราไม่รู้จักกันค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
คุณกรุณา ตอบคำถามด้วยนะคะ
เขาดาวหมายถึงอะไรครับผมไม่ได้เขาดาวมาหลายปีแล้วครับอยู่แต่บ้านครับ
ทำไมถึงไม่ออกไปล่ะคะคุณผู้ชายเปิดหูเปิดตา
ใช่ต้องไปเที่ยวบ้างนะ
ไม่รู้จะไปไหนครับ อยู่บ้านมันดีที่สุดละ
แล้วถ้ามีคนชวนไปล่ะคะ
คนชวนไปหมายถึงอะไรครับเพื่อนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะแป๊บนึงนะ
มีอาการด้วยมีอาการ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 น่ะ
เพื่อนหวานใจอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเหรอถ้าเพื่อนชวนก็ไปได้ครับหวั่นใจไม่ค่อยมีหรอกครับไม่มีใครเขาแลกผมหรอก หวั่นใจไม่มีครับส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนครับ
มีแต่เพื่อนเหรอคะ
ใช่ครับมีแต่เพื่อนครับ
ไม่คิดจะมีอย่างอื่นบ้างเหรอคะถ้าจะมีเพื่อนเยอะแล้ว
ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับอนาคตผมก็ไม่รู้ครับว่า จะมีหรือไม่มีมันตอบไม่ได้ครับตรงเนี้ย ใครจะตอบได้ใช่ไหมล่ะ
อืม แล้วอยากมีไหมคะ
อยากมีไหมเหรอ
อืม
ไอ้ตันมึงเป็นไรวะวันเนี้ยฮะ
ต้องตอบว่าตอนนี้ผมชีวิตผมก็ดีอยู่แล้วไง
ไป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 บอมบอมแมนก่อนข้าวหมดพอดีเดี๋ยวมานะ
แต่ถ้า มันมีแล้วมันดีกว่ามันก็อยากมีอ่ะถูกไหมล่ะแต่ถ้ามันมีแล้วมันไม่ดีมันก็ไม่อยากมีอ่ะเพราะตอนนี้ผมก็ดีอยู่แล้วไง
อืมแล้วเท่ากับว่าตอนนี้นี่คุณผู้ชายนี่มีหวานใจหรือยังคะ
หวั่นจงหวั่นใจไม่มีหรอกครับ
ไม่มีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเราอยากมีไหม
ตอบไปแล้วครับว่ามันตอบไม่ได้ครับตรงนั้นผมไม่รู้อนาคต
อืม แล้วคุณผู้หญิงมีหวานใจหรือยังคะ
ไม่มีครับไม่มีหวานใจ
แล้วมีคนที่ชอบไหม ค่ะตามนั้นแหละมองตาก็รู้ใจ
คุณเป็นอะไรเนี่ย
อะไรอะอะไรคุณเป็นอะไรคุณขำอะไรเนี่ย
ไม่คุณเป็นอะไรเนี่ยคุณมาอะไรเนี่ย
คุณเขินกันเหรอคะอันนี้ไม่ไม่ไม่นะคะอันนี้คือ
คุณขำอะไร
อะไร
คุณกำลังเขินกันถูกไหมคะ
ไม่คุณ ขำอ่ะเหมือนคุณแบบกำลังเป็นอะไรอยู่อ่ะ
ไม่คือผมว่าปกติคือผมว่าปกติคุณ
เหมือนคุณกำลังแบบคุณอะไรคุณเป็นอะไรคุณแอคอะไร
ไม่คือผมสังเกตคุณอยู่ไงเวลาพูดอะไรถึงเรื่องมันคุณจะเดินแบบทำตัวแบบไม่อยู่กับที่คุณเป็นอะไรครับเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะกรุณาตอบคำถามของหน่วยข่าวสารกัปตันก่อนนะคะ
ไม่มีหวานใจครับมีแต่เอ็มเจ
MJ นี่หมายถึง
MJ เพลงหรือเปล่า
แม่ไก่แจ้เหรอคะ
โอ้โหโดนเล้า
แม่ไก่แจ้
อะไรไม่ไก่แจ้อะไร
เพลงหรือเปล่า MJ
ไม่ไก่แจ้อะไร
แม่ไก่แจ้หรือเปล่าคะเฮ้ย
เดี๋ยวนี้เขาหึงกันโหดเนาะ
เขาไม่แฟนกันเหรอครับ
อ๋อเคยคุยกันครับเคยคุยกัน
แล้วตอนเนี้ย
ต่างคนน่าจะต่างมีคนใหม่แล้วครับ
หึใช่เหรอ แต่การกระทำไม่น่าใช่นะ
ใช่ อันนี้คือถ้าทำแบบนี้คือแสดงว่าเขามีเยื่อใยต่อกันเหรอถ้าแบบเจอกันแล้วแทงกันตีกันเนี่ย
ไม่รู้ครับ ไม่เคยมีความรัก
อืมอืมก็ดีครับก็ดีอย่ามีเลยครับความรัก
ทำไมอะความรักมันไม่ดีเหรอครับ
มีแล้ว มันก็ดีครับมันก็ดีแต่มันก็ไม่ดีอ่ะ
สรุปดีหรือไม่ดีครับความรักอะ
ไม่รู้อะครับเออขอโทษแล้วกันครับมารบกวนเวลาคุณอ่ะ
ความรักมันดีครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใช้กับใครแค่นั้นเองครับคุณ
ก็อาจจะใช่มั้งครับ
มันอยู่ที่คนใช้ครับ
อ๋อ ครับคุณ
ใช่ไหมล่ะผมพูดถูกไหมล่ะ
ก็ถูก ก็ถูกนะ
ใช่ไหม
อืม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 
เอ้ยผมแบบอยากฟังเพลงอะไรคุณร้องเพลงผมฟังหน่อยปะไม่ได้ฟังนานละ
คุณเข้าไปรีข้าวในบอมเบอร์แมนก่อน
ไม่ผมกินเมื่อกี้เลยตอนคุณรีอ่ะ
รีเลือดก็ได้ให้มันคุ้ม
โอ้ยผมเต็มหมดแล้วครับเกาะเลือดเลยเต็มหมดแล้ว เดี๋ยวไปร้องตรงนู้นเดี๋ยวครับผมฟังเพลงอะ
ทำไมต้องลงที่เลเบลเนี่ยคุณ
ทำไมครับมันโจ่งแจ้งเหรอ
โดนแทง ถูก
แล้วทำไม <laughs> ทำไมมันตรงนี้มันต้องไปตรงไหนอะ ให้ไม่จะไปร้องตรงไหนอะครับกลาดกลางไหม
ได้หมดเลย
กลาดกลางไหมเอา
คุณคิดถึงลูกเราเหรอ
กลาดกลางก็ได้ครับ
คุณคิดถึงลูกเราเหรอ
ก็ถามดูว่าเออปกติเห็นอยู่ด้วยกันไงผมก็วันนี้แบบไม่เห็นก็เลยถามดู
อ่า คุณดูแปลกๆเหมือนกันอะวันเนี้ยไม่ใช่แค่เราแปลก
<laughs> ผมแปลกยังไงอะผมแปลกยังไง
ขำอะไรก็ไม่รู้มีความสุขแบบแปลกๆแบบขำอะไรก็ไม่รู้อ่ะบางเรื่องที่มันยังไม่ถึงจังหวะขำอ่ะคุณก็ขำอ่ะ คุณขำอะไร
บางเรื่องที่ยังไม่ถึงจังหวะขำแต่ก็ขำหมายถึงอะไรครับ คุณอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ก็เหมือนบางทีเราแบบอ้วอย่างไปแบบ มันแบบน่าขำมาตัวกระขำอ่ะ เออ
อย่างเช่น
ไม่รู้ลืมละ เป็นคนลืมง่าย
ทำไมถึงลืมง่าย
ไม่สมองความจำสั้นไงแต่บางเรื่องก็จำได้ดีอยู่
อ๋อ อืมก็คือจะบอกว่าคือจำเฉพาะแบบ สิ่งที่มันพิเศษพิเศษใช่ไหมล่ะ จะบอกงี้ใช่ไหม
ถูก แล้วคุณอ่ะ จำแบบความจำดีไหม
ผมจำดีเดียวครับ ถ้าคนผมควรจำไม่ดีผมคงไม่มาผมก็คงจำคุณไม่ได้แล้วมั้งถ้างั้นนะ
อืม
ใช่ไหม
เหรอ
ใช่ครับ มาครับเดี๋ยวผมไปพาไปร้องเพลง คุณแปลกนะวันเนี้ยเฮ้ยคุณเป็นไรเนี่ยเฮ้ย เล้าอะไรเนี่ย
ลดลบไปแล้วเหรอคุณ
รถลบอะไรครับนี่รถผม
ไม่รถเราอะ
ไม่รู้ครับไม่มีน่าจะ
แต่ว่า
รถหรือเปล่า
คุณลอยกระทงบ้างยังมันได้ของดีนั่นนะ
ลอยกระทงอะไรครับ
ลอยกระทงที่มันพาไปซื้อหน่อยดีมันลอยตรงไหนก็ได้คือทุก4 ชั่วโมงถ้าคุณลอยใช่ไหมมันจะสุ่มได้เงินได้ไวเบได้กล่องตีตอนนั้นเราได้กล่องตีห้าอันอะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไปซื้อหน่อยครับไปซื้อหน่อยขอเวลาซื้อแป๊บนึง อยู่ร้านตรงนี้
ตลกจะไปร้องเพลงหรือไปลอยกระทงครับเนี่ย
ไม่ไปซื้อเฉยๆครับมันลอยตรงไหนก็ได้
ลอยสอนอได้
ได้ ชอบไปเหรอคะน้อง
สอนอได้ไหม
มันหมดแล้วอะ แล้วเป็นไง story เราไม่ได้ติดตามข่าวอะเดช่วงเนี้ย
ตอรี่อะไรครับ
story คุณไง
อ๋อสนุกดีครับ
ขอซื้อก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ขับรถบดีเลย
โอ้ยเหี้ยแบบไม่โหลดไอ้เหี้ย โอ้ย
ปะ
ลองตรงนี้เลยก็ได้ ไหนๆก็
หึ
มาตรงนี้แล้ว เราจะไปร้องกระดาษกลาง
บ้า ตรงนี้คนเยอะเปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะปกติคุณร้องก็คนมันก็เยอะอยู่แล้วนะ
ไม่มันตลาดกลางได้เออ เออเขิน
เป็นไรเนี่ยคุณเป็นไรเนี่ย
อะไรไม่ได้เป็นไรคุณอะไรเนี่ย
คุณซีโซสาวาอะไรเนี่ยคุณเนี่ยคุณเป็นไรเนี่ย
ซีสัวสวาคืออะไรอ่ะ
ซีโซสาวาใหญ่เลยนะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยตัวอันนี้ตัวเอาตัวกระเป๋าอะอย่างแต่ตัวลองกดลอยดูมันจะได้ของได้แฟชั่นด้วยนะ
ผมเลข1978 1197
ทุกทุกทุก4 ชั่วโมงตัวลอยได้ครั้งนึงเนอะ
จริงนะ
ใช่ของเขายังถึงเวลาตัวลอยก่อนเลย มันเขียนคำอธิษฐานได้ด้วยนะ
จริงนะ
จริงครับ แล้วตัวได้ไปลอยกระทงไหม
ลอยกระทงไม่ได้ไปอ่ะ
อ๋อเหรอ ฮัลโหลครับ ชื่อซีลินครับว่าไงครับใครครับเนี่ย ครับผม